สวัสดีครับ วันนี้ ช่องนายช่างบ้านสวนก็คือ เราได้สั่งซื้อของออนไลน์จากผ่านในตัว Lazada เนาะเป็น ก็คือพี่เขาน่ารักมากพี่เขาอยู่พะเยานะชื่อบริษัทเขาน่าจะพูดได้แหละโฆษณาให้กับพี่เขาเป็นของพะเยาชื่อว่านทองในเพจนั่นแหละเรากดสั่งซื้อไอ้ตัว ไอ้ที่คู่กับ สว่านเดี๋ยวเราให้ดูอีกทีเอาไว้สำหรับดูดฝุ่นเวลาเราเจาะปูนอ่ะแต่พี่แกก็ยังไม่ส่งให้เรานะแกก็บอกให้เราอ่ะน้องสว่านน้องส่งให้ดูหน่อยได้ไหมว่ามันรุ่นไหนเดี๋ยวทั้งที่เราบอกรุ่นไปแล้วว่า GBH18-26 มันจะใช้ด้วยกันได้2รุ่นแต่พี่แกก็ให้ชัวร์ก่อนพี่แกถึงจะส่งตัวนี้มาให้เดี๋ยวเรามาแกะดูพร้อมกันเลยนะครับ ถ้าถูกใจเนี่ยให้ดาวพี่เขาด้วยนะเดี๋ยวต้องให้พี่เขาเสียดายมีแค่4-5 ดวงเขาจะให้สัก8 ดวงเลยนะ เพราะว่าสั่งซื้อของวันศุกร์ ตอนเช้านะก็คือของส่งถึงมือเราก็คือวันนี้วันอาทิตย์ใช้เวลาแค่2 วันเองจริงๆก็ถือว่าเร็วแบบสุดๆเลยนะ ในการส่งสินค้าของบริษัทแฟลตเนี่ยนะ ส่งถึงเมื่อสักครู่นี้เอง เราก็มาเปิดดูด้วยกันเลย ว่ามันคืออะไร แพ็คมาอย่างดี เนี่ยนะครับ โอ้โห ว่านทองแจกเสื้อ Bosch ให้เราด้วยนะครับโอ้นี่เป็นสมนาคุณ ปกติเขาไม่ได้แถมนะแต่ว่าพี่เขาแถมมาให้ นี่ครับเดี๋ยวเราเอากล่องไว้ตรงนี้ก่อน ใน อันนี้ แม่บ้านบอกว่าในห้องนี้มัน ทำไมมันได้รกขนาดนี้เราก็ต้องอย่าไปเถียงนะครับเรากราบเข้าไปเลยครับแล้วเขาก็จะไม่ด่าเราแล้ว สำหรับใครที่มีแม่บ้านฉลาดนะครับอย่าพยายามไปแถนะครับว่า ซื้อมาจากที่ไหนอะไรเงี้ยก็คือบอกความจริงมาเลยครับเดี๋ยวนี้โลกออนไลน์แล้ว อย่าลืมนะครับว่าแม่บ้านเขาไม่ได้โง่นะครับเราเนี่ยอาจจะโง่กว่าเขา เดี๋ยวเรามาแกะดูพร้อมกันเลย ที่เสียงพัดลมอินเวอร์เตอร์ทำงานจะดังหน่อย คือมันเป็นอุปกรณ์ เดี๋ยวเราก็จะให้ดูพร้อมกันเลย ว่ามันเป็น สองสิ่งนี้ถ้าเกิดเรา ถ้าเราไปหาซื้อจากในเพจ รวมทั้งแบตทั้งเครื่องชาร์จเนี่ยมันจะมีมูลค่าที่สูงมากแต่ถ้าเราแยกซื้อมันจะไปช่วย save เงินเรา เกือบ 10,000 บาทเพราะว่าจริงๆบ้านเรามีอุปกรณ์ Bosch มีแบตอยู่แล้ว ไอ้พวกเครื่องชาร์จพวกนี้เราไม่ต้องใช้เลยเรามีอยู่ด้านหลังเดี๋ยวเราหยิบมาให้ดู นี่เรา พวกนี้สำหรับใครที่ ใช้ Bosch อยู่แล้วเนี่ยผมก็เลยไม่เป็นห่วงเรื่องเกี่ยวกับแบตเลยเพราะว่าไงมันก็ใช้ได้อยู่แล้ว คือถึงแม้ว่านี่ รุ่นใหม่ๆเนี่ยเป็น4แอมป์ เป็น8แอมป์เป็น12แอมป์อะไรไม่สนใจแต่เรามีอยู่แล้วเราก็ใช้ให้คุ้ม เพราะแบตตัวนี้ก็อยู่มาเกือบกับเรานี่ก็คือเนี่ยอยู่กับผมมาเกือบ10 ปีแล้วนะ มันยังไม่เสื่อมเลยแสดงว่ามันดีจริง อ่ะมาดูกันครับ เปิดตัวไหนก่อนดี เปิดตัวนี้ก่อนเลยแล้วกัน เปิดตัวเครื่องดูดฝุ่นก่อนฟึบ แน่ สินค้าตัวนี้ น่าจะผลิตจากจีนนะ ไม่น่าใช่เยอรมัน โอ้มาร้อนๆเลย ก่อนร้อนมาก เห็นไหมว่าตัวเครื่องดูดฝุ่นเนี่ยมันจะเขียน GBH 18-16 แต่ไอ้สว่านเราเนี่ยมันจะเขียน GBH 18-26 เอาไว้ง่ายคือ2รุ่นเนี่ยมันใช้ด้วยกันได้เพราะผู้ผลิตถามเราอยู่ว่าพี่ใช้รุ่นไหน เรามาดูกล่องนี้นะ ช่างภาพมาครับ กล่องเนี่ยเขายังบอกเลยนะว่า สว่านเราเนี่ยเป็น GBH 18-26 แต่สามารถใช้ร่วมกับไอตัวเครื่องดูดฝุ่นได้ที่ GBH 18-16 เอาไว้ง่ายคือ 18-16 18-26 F อะไรเนี่ยมันใช้ด้วยกันได้2รุ่นนี้ เดี๋ยวเราก็มาดู ไอ้เจ้า เดี๋ยวเรามาประกอบตัวนี้ดู ว่า มันจะ ใช้ด้วยกันได้ไหม เรามาดูพร้อมกันเลย ตัวนี้มันจะ เป็นตัวที่มี kickback เนาะแล้วก็เป็นตัวที่สามารถเร่งรอบได้ แต่ตัวนี้ที่เราเลือกเพราะว่าตัวนี้มันไม่ได้ผลิตที่จีน มันเป็นตัวที่ผลิตที่ จากเยอรมัน ก็ถือว่า ในนี้เพจมันจะเขียน เป็นของเยอรมันนะตัวนี้ โอเคเดี๋ยวเราต้องรีบลงทะเบียนก่อนเดี๋ยวใครเห็นบาร์โค้ดเราแล้วไปลงทะเบียนเดี๋ยวเราจะอดรับประกันจาก Bosch อ่ะ เราลองมาดูวิธีการใส่เลย โอ้โห โห ใหม่สดเสมอ มาลุ้นกันว่ามันจะใส่ด้วยกันได้ไหม เรากำลังดูว่าตัวนี้เราอ่านอยู่แล้วผลิตจากเยอรมันเหมือนกันเดี๋ยวเราจะลองประกอบดูนะ หน้าตามัน ดันเข้าไปอย่างเงี้ยมีร่องอยู่ นี่โอ้โหฟุก ใช้ด้วยกันได้ แล้วเราก็ มาเลือก ยังไม่จบแค่นี้เราก็ต้องมาเลือก ไอ้เจ้าหัวดูดฝุ่น ไม่รู้ว่ามันมาให้มาสองหัวนะ มันไม่รู้มันให้มาสองหัวทำไม เดี๋ยวเรา ลองไอ้หัวนี้คืออะไร ทำไมมันให้มาสองหัว เราลองตัดมาสองหัวเลย คือ อันนี้ก็คือใส่อย่างนี้นะ อันนี้ก็น่าจะใส่อย่างนี้ จะสิ่งที่เราได้เห็นความแตกต่างคือ สรีระ ร่างพี่เขาจะบาง อ๋อเอาละเอาละด้วยความที่ ดูคร่าวๆเขาเขียน diameter อันนี้จับได้คือ4 ถึง 16 มิล ก็คือเนี่ยรูหลังเนี่ยฮะ รูหน้ามันเป็นรูเก็บฝุ่นเห็นปะ อาจจะเดี๋ยวผมจะบิดช้าๆนะเห็นไหม ส่วนรูนี้ อันนี้เขาเขียนเลยครับ เขาเขียนว่ามันได้ มันได้4 ถึง 16 มิลเหมือนกันแต่ว่ามันมี ส่วน 3/16 5/8 แต่ผมดูแล้วรูหลังก็เท่ากันนะ คือแม่บ้านคิดว่าไงครับ มันน่าจะใส่ด้วยกันได้เนาะ
ดูคู่มือสิ
โอ้ให้ทำคำถามที่ดีมากเลยให้ดูคู่มือ มันอาจจะเรื่องของได้ของเนี่ยได้ของความบางเลยนะในการเข้าไปชิดผนังเนี่ยอันนี้น่าจะได้บางกว่า เนี่ยบางปึ๊บ นี่ ส่วนเราลอง ทดสอบใส่แบตที่เป็น แบบ10 ปีแล้วเนี่ย3 แอมป์อ่ะ ผมว่ามันน่าจะใช้ได้แหละ Bosch นี่ไม่ค่อยมีประเด็นเรื่องแบต หนักมากเลย สำหรับใครที่จะไปเจาะดูดฝุ่น ถ้าแนว นี้แล้วก็ เห็นไหมครับ ไม่รู้มันมีแบตตรงไหนไว้ดูดฝุ่นนะ นี่เสียงได้ยินเสียงไหม มันมีเสียงดูดฝุ่นเอาละเดี๋ยวเรามาลื้อกันว่ามันดูดได้ยังไง มันใช้ไฟเราไปได้ยังไง อ๋อนี่ไง มันมีไอ้ตัวเนี้ย ไปเหมือนว่ามัน ใช้ไฟจากเครื่อง เนี่ยมีเหมือนที่เสียบไฟไปใช้เนี่ย เห็นปะ แล้วก็ เดี๋ยวดูที่นี่ไง ร่องเสียบไฟนี่เห็นไหม อ๋อนี่เวลาหยุดใช้แล้วเนี่ยมัน ยังดูดฝุ่นได้เพราะว่าไอ้นี่มันสามารถ มี blower ว่าง่ายคือตัวนี้ไม่ได้เราก็เดาๆคิดว่าอาศัยหลักการของ ไม่มีมอเตอร์แน่เลยจริงๆอันนี้มีมอเตอร์นะใช้ไฟดูด ก็โอเค ถ้างั้นตามคำเรียกร้อง ไปลองเจาะ ให้ดูว่ามันดูดฝุ่นยังไงใช่ไหม งั้นเดี๋ยวหาดอกสว่านก่อนนะ แล้วก็ไอ้ตรงนี้ ผมว่ามันเป็นการปรับระยะเนี่ย คือเรา ถ้ามีตัวนี้มันจะดีอย่างหนึ่งเอาลองดูเลยนี่อันนี้ไม่รู้หรอกก็เพิ่งใช้เนี่ย ถ้าอย่างเงี้ยมันจะเข้าสุดเลยสมมติเราเจาะสุดๆก็คือสุดถ้าเราปรับตัวแดงมาแค่นี้สมมติว่าเรามีพุกพลาสติก เดี๋ยวหาดูเป็นตัวอย่างให้ เมื่อวานเราก็เพิ่งซื้อมานะ เดี๋ยวหาพุกพลาสติกก่อนนะ ทีมช่างภาพนี่เดี๋ยวหาช่าง นี่นะถ้าเรา จะยกเช่นตัวอย่างเราจะเจาะพลาสติกเราพุกพลาสติกมา ทาบ โอ้เดี๋ยว ทาบเยอะเลย ปรับสีแดง นี่ เราสมมุติเรารู้พุกพลาสติกแล้วเราสามารถได้ปรับไอ้สเกลสีแดงเนี่ยมาสิ้นสุดแค่นี้ เนี่ยเราก็ <coughs> เราไม่ต้องเจาะลึกมากเกินนะเสียเวลาเจาะแค่ว่าฝังพุกพลาสติกได้ เราก็ปรับไอ้เจ้าสีแดงนี้มาเลยเห็นไหม วันนี้เรามาโชว์มาแชร์เราไม่ได้มาขายอ่ะไปเดี๋ยวเราลองไปเจาะปูนดูกัน นี่เห็นไหมครับ เครื่องดูดฝุ่น ก็มาใส่ในนี้เดี๋ยวเราดูก่อนนะ ยังสะอาดอยู่นะ เดี๋ยวเรา จะมีฝุ่นมาอยู่ในกล่องนี้แล้ว เริ่มเจาะครับอันนี้สมมุติว่าเรากำลังเจาะผนังแนวตั้ง เราไปทำงานอะไรก็แล้วแต่บ้านเราบ้านลูกค้า จะได้ไม่เกิดการแบบ ฝุ่นเยอะ อันแรกมันก็จะเข้าไปก่อน นี่ อ้าวเรามาดู ฝุ่นที่ นี่ครับฝุ่นจะมาเข้าที่นี่หมดแล้วนี่เห็นไหม แหมเราเจาะให้ดูแล้วฝุ่นเต็มเลย มันก็ช่วยให้ ฝุ่นไม่มาโดนเราด้วย เททิ้งแล้วนะ จบแล้ว ขอจบคลิปการรีวิวนายช่างบ้านสวน กับเครื่องดูดฝุ่นตัวใหม่ของ Bosch เรานำมาประกอบร่างกันแล้วนะครับ ก็ลองไป ตามเพจ ไปกดไลค์กดแชร์กดลิงก์นะครับ เดี๋ยวผมจะแชร์ลิงก์ไว้ให้ในเพจนะครับ ว่าซื้อจากที่ไหนบ้างยังไงนะครับ วันนี้ขอ สวัสดีนะครับ